แอบนี่ก่อน สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ ยังไม่เลิกงาน น่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า แล้วยังบัดนี้ แล้วแล้วนะ ดินเหลือหลายบ่
หลาย
อันนี้หน้าไผเนี่ย หน้ากูนะ
ไม่แล้ว
อ๋อ
เอาเดี๋ยวแต่ประมาณ3 โมง
เขาหลอกเลิกบ่ มีหินของกูบ่
ยิ่งงาม จะตาติด
สตาร์ทบ่ติดได้นี่ว่า มันมีปอกแปกบ่
โอ้ยตามเนี่ย
จะขับเป็นไหมจ๊ะ จะขับเป็นไหมจ๊ะ ล่มหัวบ่ ดำโลพันสุดอยู่ เอาไฟมาละ ถอยไปเทข้างหลังเลยเด้อหมู
เออ
โอ้จวดแทะจวดแทะ
นี่ค่ะ ติดเบรกยุ่ง ติดเบรก
เห็นว่ามันบ่ไป
ติดเบรก
เบรกไหมเบรกเบรก
เบรกลง
เบรก อู้ จะคล้องก็มาอยู่ไว้คล้องรถนี่ก็ได้
เอ็มไปมา
เอ็มถอยมาเอ็ม
ไปห้องรอเลยไปห้องรอเลย
ถอยออกเด้อมันถอยต่ำเด้นั่นบ่เห็นเด้ ขวานะ ลงน้ำทีซีเด้อ
ไอ้อย่างนั้นหรอ ไปขึ้นทางให้มัน บ่ได้โยนทางให้มัน เออ ของงัวของงัว
ผอมจัง ผอมมากเลยอะ ในกล้องผอมมากเลย
จอย จอยเนาะ
ยัง
ตอมใจ
ตอมใจตอมใจเรื่องอะไรคะ ตอมใจทำไมอ่ะ <laughs> เอาซื้อ เอาซื้อ
อ่ะมันแล้วจะคิดเบิ้ง
ก็แล้วล่ะเง่าล่ะ คันที่หนึ่ง สอบปุ๋ยนะมึง ได้ ใครยุมีไฟถอยติดเหรอ เราไม่เน้นแต่งสวยเราเน้นแบบ ทำงานคล่องนะ รถงามๆบางคันนี่ไฟถอยกับว่ามีเด้ เวลาถอยกันขึ้นแล้วก็ยากกัน ไปอัดกองไว้เว้ยจักกองวะ คันที่สอง คันนี้กระบะใหญ่กว่าเขานะ กระบะยาว รถทีมงานรถดั้มทีมงานเรานี่ อยู่คู่บุญ <laughs> คู่กันมาเนี่ยตั้งแต่รถไมคโครคันแรกนะตั้งแต่รถไมคโครคันเก่า ตั้งแต่มีไมคโครครั้งแรกเลยค่ะ รถดั้ม ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ
ตัวรถไม่แดง
เหนียวแน่นไหม
ตัวรถทางงาน
FC ว่า ไปเอกต้องไปเอก ตรงไปเอกตรงไปเอก กี่ปี7 ปีไหม ประมาณ7 ปี8 ปีเนี่ยแหละพ่อพ่อพ่อ พ่อ ประมาณ7-8 ปีแล้วเว้ย ตั้งแต่บักแดนกี่ขวบ ตั้งแต่ อุ้ย มีรถก่อนยังไม่แต่งงานมีรถแม่มีรถแมคโครยังไม่แต่งงานเลย10 ปี 12 ปีแล้วค่ะรถขุดมีรถขุดมาประมาณ12 ปี รถดำทีมนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันมา12 ปีค่ะ อยู่จนแบบเป็นญาติกันแล้วน่ะอยู่จน แบบ จนมันไว้ใจกันได้แล้วค่ะการทำงาน ตั้งแต่รถมีงวดจนรถหมดงวดก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ <laughs> ถ้าไม่จริงถ้าเราแบบไม่เก๋าจริงนี้เราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องกินเรื่องอยู่ก็เหมือนกันค่ะถ้าไม่นั่นก็จะอยู่ด้วยกันยาก ไม่ได้หารถเลยอันนี้รถเดิมๆ ทีมงานเรา อาจารย์ ไฟถอยหัดต่อซะบ้างไม่ใช่ไปเอ๊แต่รถ เอ้ยดำไฟถอยดวงละลอยนี่
เบิกเงินซื้อนะ
เบิกเงินซื้อแน่บุ้ย แล้วอาจารย์โอนี่จัตรานี่ เห็นบ้าเห็นบ้าไฟถอยอาจารย์โอ <laughs> อาจารย์โอ มีรถดำแต่ก่อนช่วงแรกๆก็ รักขับของแม่เนาะ เราก็ยังไม่มีพี่โอก็ยังไม่มีพี่โอขับของญาติมาวิ่งงานด้วยกัน สมัยนั้นโอ้โหได้วันละ 4,000 5,000 ก็มีรถดำ ไม่ขาดวัน 3,000 อ่ะหักน้ำมันอ่ะ 3,000 4,000 5,000 ก็ยังมีอ่ะ3 วันหมื่น2 วันหมื่นเนาะโอ้แต่ก่อนสมัย10 กว่าปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้นะมึงฝันเอามือละพัน อ้าวอันเนี้ยพระเอกเมืองช้าง ตั้งแต่คันนี้อัปเดตมาเป็น ซีรีส์แล้ว เป็นเมกาแต่ก่อนเล่นตอนเดียว เดี๋ยวนี้รอแล้วสมัยพ่อนี่ ยังเป็นตอนเดียวขับด้วยกันค่ะอันนี้รุ่นลูกแล้วรุ่นลูกก็จะ แต่งหล่อนิดนึงเนาะ ทีมงานคู่บุญนะพูดถึงว่าทีมงานเราแต่ละปีไม่ได้หารถร่วมเยอะเลยนะคะ ก็จะมีช่วงก่อนจะเริ่มงาน 2-3 วันก่อน ต่างคนต่าง แบบ อันติดล่มปีใหม่อยู่ รถร่วมขาดนะ อันนี้ก็ลงตัวแล้วค่ะ รวมตัวกันได้ละ นี่ นี่ก็เสียต้น ทีมงานรถเกี่ยวรถดำบ้านเดียวกัน คันนี้คือใส่หลายกว่าหมู่วะ คันนี้พ่อจ้างอยู่ดินหลายกว่าหมู่วะ นี่แหละค่ะทีมงานรถดำเราก็มีแค่นี้แหละ แต่ก่อนแมคโครคันเล็กอ่ะ งานอ่ะอุ้ยทำไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่าอะไรวันหนึ่งมันก็ได้ร้อยกว่าเที่ยว100นิดๆเนาะ120เนาะแล้วรถดำก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วหน้างานนี่งานมันงอกขึ้นเรื่อยๆแล้วทีนี้เราแบบทำไปเรื่อยๆอ่ะเออวันละ100กว่า100กว่า รถดำก็วันละ30 20 30 40แล้วแต่ใกล้ไกล พอมี200ปุ๊บงานมันออกเร็วค่ะ งานออกเร็วทีนี้งานงอกไม่ทัน บันเทิงค่ะทีนี้มี200ก็บันเทิงนะคะ แต่ก็ดีงานมันออกเร็ว แต่ว่า คนหางานไม่ทัน ถ้าไม่ได้งานแปลงนั่นก็คือเอารถไม่ทันนะคะ รถดำพวกนี้มันแล่นปานจรวด บ๊ายบาย FC นะเจ้าของเขามาแล้วล่ะ
เขาลงรถบ่